สวัสดีครับมาพบกันกับ Thasith Channel แล้วนะครับวันนี้เราอยู่กันที่นารายณ์พิซเซอเรียนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมา กินอาหารที่เขามีให้กันนะครับทุกคนนะทุกคนเดี๋ยวจะมีอาหารอะไรบ้างก็ต้องไปดูในคลิปเลยนะครับไปกันเลยไป
ร้านอยู่ที่ชั้น2เซนจูรี่นะครับ มีบุฟเฟ่ให้เลือก2ราคานะครับ มีน้ำซุปให้เลือกด้วยครับ พิซซ่ามี6หน้านะครับเป็นแป้งบางกรอบครับ แล้วแต่เขาจะมาหน้าไหนครับ มีเฟรนช์ฟรายนักเก็ตลูกชิ้นข้าวเกรียบด้วยครับ แล้วแต่เราจะเลือกทานเลยครับ ว่าจะทานพิซซ่าหรือชาบู มีน้ำจิ้ม4แบบรสชาติอร่อยมากเลยครับ น้ำเป็นน้ำ refill นะครับคนละ39 บาทเลย มีผักสดน่าทานลูกชิ้นหมูบดปลาแล้วก็ไก่ด้วยครับ มีข้าวโพดมีเห็ดหลากหลายชนิดครับ เส้นๆก็มีแกงเขียวหวานข้าวมันไก่ด้วยครับทุกคน มีเกี๊ยวมีลูกชิ้นหลายแบบครับ มีหมูสไลด์บางมากครับ เบคอนก็มีนะครับทุกคน น่ากินมาก สปาเกตตี้ปลานึ่งซีอิ๊วก็มีครับ ซุปข้าวโพดซุปเห็ดก็มีทุกคน นี่เป็นพิซซ่านะคะพิซซ่าน่าทานมาก ชีสยืดมากๆเลยทุกคน เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยครับ
อันนี้จะเป็นนักเก็ตทุกคนอร่อยมาก เดี๋ยวเราจะมาลองกินพิซซ่านะ อร่อยมากทุกคนอันนี้ก็เป็นสไปซี่นะ อร่อยมาก เหมือนมีลาบอ่ะอร่อยเกิน สุดยอด อันนี้น่าจะเป็น อะไรอ่ะเป๊ปไม่อ่ะ นี่จะเป็น แฮมกับ แฮมกับแฮม อันตัวนี้อร่อยทุกคน
อันนี้เป็นชีสหรือเปล่า
อันนี้น่าจะเป็น ไม่รู้ เดี๋ยวไปเมนูต่อไปกันเลย
อร่อยไหมล่ะ
อร่อย
ใครชอบทานพิซซ่าต้องมาเลยนะทุกคน ซุปเห็ดกับซุปข้าวโพดก็มีนะครับ อร่อยจริงครับทุกคน
อันนี้จะเป็นซุปข้าวโพดนะครับ อร่อยมากทุกคน
มีความแบบ
อร่อย ซุปข้าวโพดไม่ต้องตัวพูดไม่ถูก ละมุนมาก อร่อยเหมือนกัน
มีหน้าซีฟู้ดทะเลและซูพรีมด้วยครับ
อันนี้น่าจะเป็นชีสนะทุกคนเพราะมันมีชีส ร้อนอ่ะ หน้ารูมิดหรือเปล่าไส้เนี่ยนะ โอ้โหปูอัดเราไม่ไหวแล้ว ปูอัดสูขีด ต้องชิมนะทุกคน เป็นน้ำจิ้มหวานทุกคนไม่เผ็ด อร่อยมากมันกลัว แล้วต่อไปจะเป็นพิซซ่าหน้าชีสนะทุกคน ยืดมากอ่ะ อร่อยทุกคนต้องมากินกันแล้ว
เรามาชิมชาบูกันนะครับทุกคน ชาบูเดือดแล้วทุกคนทานได้แล้ว น่าทานมากครับ แต่ผมอิ่มมากเลยครับ วันนี้คือแบบ อิ่มมากๆเลยทุกคน
วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆๆด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย อู้